ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว อ่ะ เอาแล้วนะสาม สอง หนึ่ง สีทองจงมา แมวแมวแมว สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโต้งคุงนั่นเองครับผมและวันนี้วันนี้เราจะมาสุ่มกาชากันอีกแล้วบอกเลยนะครับหลังจากครั้งที่แล้วที่เราสุ่มล่าสุดไปรู้สึกจะเป็นตู้เอ่อตู้จงลี่นะครับและยูล่าผมไม่ได้สุ่มผมข้ามไปวันนี้ครับผมจะมาสุ่มน้อง Klee นั่นเองซึ่งบอกเลยว่าเราสุ่มไปทั้งหมดนะครับณตอนนี้ทั้งหมดห้าสิบห้าโลแล้วนะครับซึ่งครั้งที่แล้วได้จงลี่ตรง rate ด้วยเพราะฉะนั้นรอบนี้มันมีสิทธิ์หลุด rate มากๆผมกลัวเหลือเกินว่าผมจะหลุด rate ครับทุกคน <laughs> เสียวอะและต้องบอกก่อนนะครับว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่ผมจะมาทำคลิปสุ่มกาชาเนี่ยมีอยู่คืนนึงครับอันนี้ขอเล่าให้ทุกคนฟังก่อนผมฝันเว้ยผมฝันว่าผมสุ่มตู้กาชาสักหนึ่งตู้และผมได้โลที่เจ็ดสิบหกเออซึ่งได้เป็นทีลุกด้วยคือเหมือนจะหลุด rate อะ ซึ่งวันนี้ ไม่รู้ว่าความฝันนั้นมันจะเป็นจริงหรือเปล่า แต่อย่าเลยขอ Klee เถอะนะอยากได้ Klee มากครับอยากเอาน้องเข้าทีมดูซี่เราอยากได้อีกเด็กอีกคนนึงอะ เนี่ยเรามีแค่สองตัวเองนะเราต้องการอีกคนนึงมานะ Klee นะเรารอกันอยู่นะมาหลุดเรามารอที่เกาะนะครับเนี่ยเออเนี่ยเรามารอที่เกาะ Klee ต้องมาหาเราพวกเราที่เกาะแล้วนะไปผมอยากสุ่มสิบโลเลยอะเออหกสิบห้าโลนะฮะ พร้อมหรือยังถ้าทุกคนพร้อมแล้ว อ่ะ เอาแล้วนะสาม สอง หนึ่ง สีทองจงมา แมวแมวแมว หกสิบห้าโลแล้วนะครับได้อะไรเอ่ย คือสีม่วงสีดาวผมอะไรก็ได้นะตอนนี้เพราะว่าผมยังไม่มี ซี หก สักตัวเลยนะครับ เกลือ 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 ยังอยู่ในซีรีส์เกลือชินอิมแพกอยู่นะครับผม โอ้โห โอ้ยซูโคสเฮ้ยก็โอเคเพราะว่าซูโคสผมก็ไม่มี ซี หก นะ เอ้ยสีม่วงมาอันเดียวเองเหรอ โอ้โหตายแล้ว <laughs> ไม่อยากกดต่อเลย <laughs> โอเคทุกคนแล้วตอนนี้เรามีให้แลกนะครับผมร้านค้าอ่ะหนึ่งอัน แล้วก็มีให้แลกอันนี้อีกหนึ่งอันเด้ ผมแบบ ไม่อยากสุ่มต่อแล้วอะ <laughs> เดี๋ยวนะอ่า ทีละโลไหม อ่ะทีละโลแล้วกันแต่มันแลกได้หมดเลยหรือเปล่านะ ขอเช็คก่อนนะครับว่ามันแลกได้หมดไหม ไหนดูซิ โหยได้เจ็ดอันน่ะไม่พอปะ ไหนดูซิ ได้เจ็ดอันครับทุกคนโอ้โหได้ <laughs> ได้เก้าโลอ่ะโหได้เก้าโลเพราะฉะนั้นผมจะได้ประมาณเจ็ดสิบสี่โลนะครับอ่ะตอนนี้มันโลที่หกสิบห้าเนาะไปไปกันต่อครับกับโลที่หกสิบหก สาม สอง หนึ่ง let's go อ่ะโอเคเกลือ เกลือยังไม่มีเหตุผลนะฮะ บาบาร่าฉันไม่เชื่อเธอแล้วออกไป <laughs> ชีชีลูก เอาน้องคีมาหาหน่อยนะชีชีนะ มา โลที่หกสิบเจ็ด สาม สอง หนึ่ง let's go โอเค ก็ ผมว่าซอพิตตี้ว่ะ โอ้ไม่อยากเลยอ่ะหกสิบแปดแล้วอ่ะ อืม อ่ะหกสิบเก้า ขาพืชเลยทุกคน เจ็ดสิบ โอเคครับ ฉีฉี สงสัยหนูจะไม่ตัวช่วยเลยเดี๋ยวหน้าลูกเป็นความหวังของทีมแล้วนะ อีกสี่โลพี่จะให้หนูสุ่มนะฮะ <laughs> อีกสี่โลนะครับทุกคน เจ็ดสิบเอ็ด อืมไม่นะ เกลือพืชเลย เจ็ดสิบสอง อุ้ยตกใจหมดโห อะไรอ่ะ โอ้ธนูรัดด้วย เฮ้ยจริงๆก็ดีนะแต่ว่า ขอเป็นตัวละครได้ไหมอ่ะคือเรารู้สึกว่าอยากได้ตัวละครมากกว่า โอเคครับ อีกสองโลสุดท้ายนะครับ เจ็ดสิบสาม เออหมดแล้วอ่ะ เจ็ดสิบสี่โลสุดท้ายแล้วนะ ไม่มาจริงดิเออสีทองจงมาเกลือนะฮะ เกลือนะฮะโอ้โหเทมเหลือเกินเรามีโอกาสได้อีกหนึ่งโลนะเพราะอะไรนี่นะครับทุกคนเดี๋ยวย้อนมาตู้นี้ก่อนคือตู้นี้ผมมีสุ่มฟรีสองเม็ดนะฮะไหนๆก็ไหนๆแล้วผมก็อยากสุ่มให้ทุกคนดูนะครับให้ดูประวัติก่อนเลย นี่เห็นไหมขาวขึ้นเหมือนกันนะต่อไปโลที่สี่สิบห้านะครับผม จะออกหรือเปล่าสีทองจะออกหรือเปล่าเพราะฉะนั้นสาม สอง หนึ่ง สีทองจงมา เกลืออีกแล้วไม่ว่าจะตู้ไหนก็เกลือไปหมด สีทองจงมา โอเคครับ พอ เลิก เกลือชินอิมแพกยังอยู่ในซีรีส์นี้ได้ต่อไปนะฮะเจ็ดสิบสี่โลแล้วว่า โอ้โห อีกแค่ไม่กี่โลผมจะได้รู้สีทองของผมตัวอะไรแล้วว่าทุกคน วันนี้เราคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับเงือกเงือกเงือกเศร้าแป๊บ